ครับตอนนี้ก็นี่ครับนา กำลังนี่ กลับบ้านครับผมจะได้เข้าไปตัดผมตอนเช้านะครับตื่นเช้ามาหลังจากที่ไปข้ามสะพานกันนะครับก็เลยเอานี่ครับไอ้สองตัวเนี่ยกลับบ้านด้วยครับ ไอ้ก้องกับเจ้ากล้านะครับ กลับบ้านด้วย จากที่มาอยู่นานอนนาเนี่ย อาทิตย์กว่าแล้วครับอาทิตย์กว่า จากที่เคยนอนบ้านมาตลอดนะตั้งแต่น้อยๆบัดนี้มาอยู่นานี่อาทิตย์กว่าแล้วครับตอนนี้มื้อนี้สิพากลับบ้านครับกลับบ้าน หลังจากอาทิตย์หนึ่งครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นได้ขี่รถกลับบ้าน เส้นทางคุ้นๆเลยเพราะว่าเพิ่นมานาทุกมื้อเลยครับ นอนอยู่บ้านก็จริงครับแต่ก่อนหน้านี้นอนอยู่บ้านก็จริงแต่เพิ่นมานานี่มานาทุกมื้อครับ มานาตอนเช้าตอนแรกก็กลับบ้านเอาไปนอนบ้านนะ ตอนนี้ก็ สิกลับบ้านครับกลับตอนเช้า ผมต้องไปเข้าไปตัดเฮ้ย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  เฮ้ย ลงมาแม่ลงมาแม่ โอ้ยลงมาแล้ว สิตกหรอกเว้ยเว้ย ลงมา กะ เกินไปมึงเกินไปแล้ว เออ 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 นะครับโอ้ย นะครับ โอ้ยสิตนรถ เป็นไงชมวิวเป็นไงเออ นะครับ นอนบ้านก็จริงแต่เพิ่นมาหน้าตอนเช้านะฮะตอนแรกก็กลับทุกมื้อนะครับ แล้วบัดที่นี่ก็เลยให้มานอนนาครับนอนนาได้อาทิตย์กว่า เช้านี่ก็สิกลับออกเข้าบ้านครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับตอนถึงบ้านแล้วสิมีอากาศจังไดนะครับ ขี่มาละครับขี่ลงมาละ ครับ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาในบ้านแล้วครับนี่ เข้าซอยบ้านแล้วครับตอนนี้นะครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วเข้ามาในซอยในหมู่บ้านแล้วครับนี่ ดูอาการดูอาการครับดูอาการ ดูอาการ ยังไงวะ ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว โอ้ไอ้เจ้านี่ยัง อันนี้ยังอะเบิ่ง อยู่กระจกตลอดเวลาเลยครับเนี่ย ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว นะครับถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วโอ้โห ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้ว โอ้ ฮอดบ้านแล้ว ลงบ่ ลงบ่ ฮะ ลงบ่ลงบ่ ฮอดบ้านแล้วเด้ มาเลย ลงมาเลยลงมาเลยโอ้อะฮอดบ้านแล้วลงมาแล้วเลย ลงเลยลงเลย ฮอดบ้านแล้วลงแล้ว ลงมา ฮะ เพื่อนเพื่อน อืม <laughs> อ่ะ อ่ะ ไอ้อู้ เอาละ เอ้ยเอ้ย เอ้ย จำได้ป่ะเนาะจำได้ป่ะเนาะจำเพื่อนเจ้าของได้ป่ะเนาะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็วก็ เออหลงเลย <laughs> โอ้ หลง
เสียงามว่ะ เสียงามว่ะเสียงามว่ะ เสียงามว่ะเสียงามว่ะ
มันใส่ว่าได้มันหลวม มันหลวมมันใส่ว่าได้มันตัวใหญ่โพด
ตัวใหญ่กว่าที่
อืม
เธอ ก้อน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 
มาเถิกเบิดบ่
เออเธอเบิด ลงมาลูกว่าลงมาว่าลงลงลงไป
อืม
เธอ มาเล่นบ้านบ่ลูกว่ามาเล่นบ้านบ่ว่า
มาเล่นบ้านมาเล่นบ้าน
ได้ครูเกินเนาะ
<laughs>